อ่ะ
แม่มันจะไล่นะ
โอ้ยดูพี่ฟินิกซ์เจจับอะไรได้ จับลูกเจี๊ยบได้
แล้วได้ตัวสีดำ ดำปึกเลย
อู้ ได้ตัวสีดำ
ได้ตัวนี้แล้ว
เอ้าอีกตัวลอดแม่ลอดขาแม่ไปเลยดูพี่เขาจับลูกเจี๊ยบ
นี่น่ารักไหม
อ้าวหนึ่งใครดิ อ๋อ <laughs> ให้น้องแตะหัวให้น้องให้แตะให้น้องจับหัวมันนิดนึง แม่
น่ารักอ่ะ
มันชื่ออะไร ตั้งชื่อมันไหม
ตัวนี้ชื่อชานม
อ๋อ ชานม
นี่ชื่อช็อกโกแลต
อ๋อสิช็อกโกแลตแม่มันตามหาแล้วนั่น
เอาไปคืนแม่มันกันเถอะ
เอาปล่อย
อย่าทำมันเจ็บนะ เอาเท้าเหยียบเลยเหยียบ นู่นเฮ้ยมาเหยียบ น้ำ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 
ไปแล้วไปตามหาแล้ว
น้ำน้ำปัก วิ่งวิ่งเลยไก่
รอน้องด้วย น้องรักตามพี่กันไปนู่นโลกพี่กันเข้าไปแล้วเดี๋ยวไปข้างหน้ามีอีก อึ๊บโอ้ไปเลย พี่กัน อ่ะ
แม่มันจะไล่นะ
โอ้ยดูพี่ฟินิกซ์เจจับอะไรได้ จับลูกเจี๊ยบได้
แล้วได้ตัวสีดำ ดำปึกเลย
อู้ ได้ตัวสีดำ
ได้ตัวนี้แล้ว
เอ้าอีกตัวลอดแม่ลอดขาแม่ไปเลยดูพี่เขาจับลูกเจี๊ยบ
นี่น่ารักไหม
อ้าวหนึ่งใครดิ อ๋อ <laughs> ให้น้องแตะหัวให้น้องให้แตะให้น้องจับหัวมันนิดนึง แม่
น่ารักอ่ะ
มันชื่ออะไร ตั้งชื่อมันไหม
ตัวนี้ชื่อชานม
อ๋อ ชานม
นี่ชื่อช็อกโกแลต
อ๋อสิช็อกโกแลตแม่มันตามหาแล้วนั่น
เอาไปคืนแม่มันกันเถอะ
เอาปล่อย
อย่าทำมันเจ็บนะ
ปล่อยเลยปล่อยไปหาแม่มันเลย เอาวางเลยเด็กๆวางเลย
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk
<laughs>
shoe. Flies in the เฮ้ยมันจิกมือ Skip to my Lou, my เรา อุ้ยก็มันนอนนะ ไปเลยน่ารักอ่ะ คนนิ่มอ่ะ ระวัง ระวังเหยียบมันนะ แล้ว
แล้วมันตามหาแม่มันแล้วพอแล้ว
พอแล้วไม่ต้องจับแล้วชานม
พอแล้วปล่อยมัน
รักอ่ะ
ปล่อยไปหาแม่มัน
อุ้ยมีลูกบอกด้วย
ก็ระวังเหยียบใส่มันนะ พอแล้วพอแล้ว
ไข่ฟ้า
อ๋อมันออกเป็นลูกเจี๊ยบเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่มันออกที่เป็นลูกเจี๊ยบแล้วไหนเต็มไปหมดเลยใช่ไหม <coughs> แม่ไก่มันฟักอยู่อย่าไปยุ่งมันนะ มันจะออกลูกเจี๊ยบให้เราไปเล่นไง มันอยู่ในรังมันกำลังกกไข่มันอยู่ มันกกไข่
ไม่ใจหน่อย
ไหนไข่หลายฟอง ดูดิโอ้มันดีอยู่เปล่าไม่รู้ว่าเราจะไปต้มไปเจียวได้ไหมไม่รู้
ตอนนี้ อยากกินไข่ดาว
ไข่ดาวเหรอเดี๋ยวเราไปลองทำกันเนาะ
จะกินไข่เจียวฟินิกจะทำไข่เจียวคน100 ครั้ง
อ๋อคน100 ครั้งเลย
อร่อย
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนมันจะเกิดไหนมันมีรอยเหรอ
ใช่
ไหนรอยร้าวใช่ไหม
แล้วไปเก็บกัน
เอาไปเก็บก่อนให้มันฟักเนาะ ในของน้องรักนี่มันใกล้จะเกิดหรือเปล่าของน้องรัก ได้อยู่
เย่
อ๋อ ไงเขาเรียกว่าเห็ดขอนเห็นไหมเห็ดขอนนี่ตอนนี้ไปใส่ทำแกงแคได้นะเนี่ยเห็ดขอนไม้นี่ เยอะเลยนี่ นี่มีเห็ดเยอะเลยนี่ เอาไปทำกับข้าวได้เห็ดขอนเห็ดธรรมชาตินะคะเนี่ยที่เราไปใส่แกงแคอร่อยอร่อยเลย จะเหนียวนิดนึง ไหน โอ้ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วดูสิ ตัวโตเปล่า ไหน
ปลาไข่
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 โอ้นั่นไงได้ปลานิลนะคะ
โอ
ปลานิลแล้วได้กี่ตัวละฟินิกได้กี่ตัวละ
้ สอง ปลาเต้นอันนี้ตัวที่สอง
อ๋อตัวที่สองละ
อยากมาก
เมื่อกี้ยากมากไอตัวไหนใหญ่กว่า
ทำไมมันรีบสวายไปกิน สวายไปทำบุญกา สวายไปทำบุญกา
ไป
ป้าไปเล่นกัน
เล่นกันต่อ <laughs> น้องรัก ตกเบ็ดกับคุณตาใช่ไหม จะเอาปลาไปทำอะไร ปลาทอดเหรอคะ ได้ไหมแต่นี่ถือไข่ไม่ปล่อยเลย ทำไข่ปลาไหม เอาใบตองทำนี่ เอาไหม ให้ตานบก่อไฟให้ ได้ไหม โอเคไหมคะ <laughs> นี่ พี่การ
ขนมปัง โอ้มีเศษ
คืออะไร ใส่เหยื่อ
เหยื่อไม่ใช่เหยื่อ
ใช่เหยื่อไงว่า เหยื่อคือเหยื่อ
อาหาร
นะ
อาหาร
เหยื่อปลาอะไร
ปลา น้องยิ้มเมื่อกี้น้องทำ
ไปที่ศาลาก่อน
เดี๋ยว
น้องไปถึงน้องไปหน่อย
ช่วยกันดึงนะ ตอนที่มีปลากินอ่ะ ปลาตัวเล็ก จับ จับกระทงอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ถ้ามีปลา เราต้องช่วยกันดึงนะ ปลาตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ ช่วยกันถือ
ไปประกอบไฟก่อน
ไปเตรียมไฟทำไข่
วางนี่แหละ
เราโดนเอง
วางนั่นแหละ
ไปก่อไฟทำกับข้าวมื้อเที่ยงกัน